สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องเซียนปกหรรษาครับวันนี้ผมจะมาเฉลยแนวข้อสอบนับรูปกันนะครับ ผมมีโจทย์ให้ดูข้างๆด้วยนะครับ เพื่อนๆดูแล้วอย่าเพิ่งคิดว่ามันยากนะครับเรามาเริ่มทำกันเลย จากภาพมีรูปห้าเหลี่ยมทั้งหมดกี่รูป อันดับแรกนะครับเราก็ต้องเติมเลขให้ครบทุกช่องนะครับ แล้วเราก็ต้องเขียนเลข1นะครับ1ก็คือ1ช่องนะครับ1ช่องก็ที่เป็นห้าเหลี่ยมนะครับก็คือเลข3นั่นเองนะครับ และ2ช่องที่เป็นห้าเหลี่ยมนะครับ ก็มี อันนี้ ดูวันนี้กันก่อนนะครับ อันนี้เป็น1 2 3 4 5นะครับแสดงว่าเลข3กับเลข6ได้นะครับ แล้วก็เลข3กับเลข5มันก็ได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมนับให้ดู1 2 3 4 5เลข3กับเลข5แสดงว่าเลข3กับเลข2เลข3กับเลข1เลข3กับเลข4ก็ได้นะครับ และอันสุดท้ายนะครับ เราก็คือต้องใส่เลข3นะครับเพราะเมื่อกี้เป็น2 3ก็อันนี้เป็นรูปห้าเหลี่ยมนะครับ1 2 3 4 5ก็คือ1 3 5นะครับ1 3 5แล้วตรงนี้นะครับ1 3 5เสร็จอันนี้มันก็เชื่อมได้เหมือนกันนะครับ1เป็น1 3 6นะครับ ต่อไปนะครับ1 3 5 1 3 6มันเชื่อมกับ2ตัวนี้ไม่ได้แล้วเราก็ต้องเปลี่ยนบ้างนะครับกลายเป็น2นะครับ2 3 4ได้1 2 3 4 5ได้ห้าเหลี่ยมนะครับ2 3 4นะครับ แล้วตรงนี้นะครับมันเชื่อม2 3 6ก็ได้นะครับแสดงว่าเราก็ต้องเขียน2 3 6นะครับ2 3 6ตรงนี้มันก็เชื่อมกับ1กับ5ไม่ได้แล้วนะครับเราก็ต้องเปลี่ยนนะครับแต่สังเกตว่าถ้าเราเปลี่ยนมาเป็น5นะครับมันจะเชื่อม5 3 1ไม่ได้เพราะเราใช้1 3 5ไปแล้วนะครับฉะนั้น ดังนั้นเราก็ต้องเอา5 3 4นะครับ3 4 แสดงว่าตรงนี้มันเอาไม่ได้เราก็ต้องเปลี่ยนนะครับแต่6มันใช้6 3 2 6 3 2มันใช้ไม่ได้นะครับเพราะมันมีอยู่ตรงนี้ แล้วก็6 3 1 6 3 1มันมีอยู่ตรงนี้นะครับเป็น1 3 6เป็นเลข1 6 3 1นะครับ มันก็เป็นซ้ำกันนะครับและ4 4 2 3 4ไม่ได้นะครับเพราะตรงนี้มันมีอยู่แล้ว แล้วก็4 3 5 4 3 5 4 3 5ไม่ได้นะคะเพราะตรงนี้มันมีอยู่แล้ว ดังนั้นนะครับถ้ามันมี4รูปเดี๋ยวผมเขียนให้ดูนะครับ4รูป เพื่อนๆเห็นกันไหมครับว่า4รูปมันไม่มี แสดงว่า เราก็ไปต่อไม่ได้แล้วนะครับเพราะเพื่อนๆดูสิครับ5รูปมันไม่มีแล้ว6รูปก็ไม่มีเพราะแต่ว่ามันต้องสิ้นสุดที่6รูปนะครับเพราะมันมี6เลขดังนั้นเราก็มานับกันเลยนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ได้11รูปนะครับดังนั้นข้อนี้จึงตอบ11นะครับ เพื่อนๆเห็นแล้วพอจะเข้าใจกันไหมครับ
อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กด Subscribe ด้วยนะครับเซียนปกหรรษา และกดติดตามทาง Facebook เด็กชายทวิตกับแม่นกด้วยนะครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย